ก็สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับไมค์อีกแล้วนะคะ อยู่กันในเกม Akane นั่นเอง คือเมื่อกี้เราก็เล่น เดเดียเรสเล่นจบไปแล้ว แล้วเราก็มาต่อด้วย Akane นั่นเอง โอเค ลุย คุณพ่อของฉันชวนเพื่อนๆมางานปาร์ตี้ด้วยปาร์ตี้ ภาพอาจจะไม่ชัดเพราะว่ามันซูมอะนะ คุณพ่อก็เลยให้ฉันรีบเข้านอน ครับ พูดไม่ชัดเลย แต่เสียงดังมาจาก แต่เสียงดังมากจนฉันนอนไม่หลับ แต่จู่ๆเสียงก็เงียบไป ฉันก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ถึงจะแค่ชั่ววูบก็เถอะ อะไรกันน่ะ เดินได้ยัง อ๋อยังเอาเดินได้แล้วนี่ มองไม่เห็นอะไรเลย หยิบตะเกียงอ้าวนี่ไง เสื้อผ้าของฉัน อ๋อนี่ไงเซฟ โอเค คำแนะนำเบื้องต้น กด A เพื่อ อ๋อ เปิดแสดงไอเทม F12 กับ อ๋อ โอเค ไหน A ตะเกียง โอเค จะเอ๋ไปละ เกมนี้มันลึกลับเนาะ ประตูล็อก อ้าว ชิบหายแล้วประตูล็อก เสื้อผ้าของฉัน อันนี้ที่เซฟเนาะ เอ๊ะ นอนดีกว่า นอนสิ ไม่นอนเว้ย ไปละ หาอะไรเนี่ย ก็ประตูมันล็อกอ่ะเอาจะไปยังไงอ่ะ ประตูล็อก จะไปยังไงอ่ะ อันนี้ก็อ่านแล้ว จะไปยังไงเหรอ ก็ประตูมันล็อกอะต้องหากุญแจใช่ปะ กุญแจจ๋า กุญแจอยู่ไหน กุญแจอยู่ไหนอ่ะ กุญแจ นอนต่อไม่ได้เหรอ กุญแจ อยู่ไหน โอ้ย กุญแจหายอ่ะ มันอยู่ไหนอ่ะ ตรงนี้ก็ไม่มีอะเดะ มีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้ ได้รับกุญแจห้องของ Akane ในที่สุด ฉันก็เจอกุญแจ ไขเลยค่ะ เปิดประตูได้แล้ว โอ้ โอ้ อะเดะ ทำให้ทั้งสองฝั่งเป็นภาพสะท้อนกัน ภาพสะท้อนเหรอ มืดขนาดนี้เนี่ยนะ เอากำ เดี๋ยวเข้าไปใหม่สิ โอเค เก้าอี้ ภาพสะท้อนกันงั้นเหรอ มองไม่เห็นอะมืดเกิน ก็เรียบร้อยแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงต้นไม้ ช่างมันก่อนเถอะ ไปห้องอื่นก่อน อะเดะ ประตูล็อก อันนี้เข้าได้เว้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นห้องน้ำปะ เออ ห้องน้ำ วิ่งได้ไหมเนี่ย โอเควิ่งได้ ห้องโถงไปนี่ นี่ไง ของ ได้รับไม้ขีดไฟ อะเดะ ไม้ขีดไฟเอาไว้ทำอะไรอ่ะ ประตูล็อก ทำไมอยู่ๆดนตรีก็เงียบไปอ่ะ What the เฮ้ย อันนี้เข้าได้ อันนั้นอะไรอ่ะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเนาะ ประตูล็อก ประตูล็อกอีกแล้วเหรอ มันต้องแก้ห้องนี้ให้ได้ใช่ปะ คือมองไม่เห็นอะ อันนี้ต้นไม้มันเหี่ยว ไม้ขีดไฟ ใช้ไม่ได้ อ๋อ อันนี้ลงล็อกลงก็จะทุย ลงล็อกแล้ว เดี๋ยว รูปไม่มีรูปอ่ะ ไม่มีรูป ไปหารูปสินะ รูปจ๋านี่ไงรูป อะดิ มันเอาไม่ได้อ่ะ ทำไงอ่ะ ประตูล็อก เอ้ย ทำไงอ่ะ เอาไงดีอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว เข้าไปใหม่สิ มันต้องกดได้สักที่แล้วนะในนี้น่ะ เอ้ย เอาลงมาแล้ว เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นปะ อะไรอ่ะ ต้นไม้อีกเหรอ ต้นไม้จะไปเอาต้นไม้มาจากไหนอ่ะ เอ้ย อยู่ไหนอ่ะ ไปทางไหนอ่ะ โธ่ เฮ้ย เผา เผา เผาไปแล้วอ่ะ เสร็จแล้วอ่ะ เอ้า มีทางไปอ่ะ จะ ไม่รู้มาก่อนเลยว่าที่นี่ เอ้ย ว่ามีห้องแบบนี้อยู่ด้วย เอ้า เดี๋ยวเมาส์ ทำไมคุณพ่อกับคุณแม่ต้องซ่อนไว้ด้วยนะ เอ๊ะ โครงกระดูกคน แล้วก็เลือด เอาจริงดิ เฮ้ยแก เอาจริงดิแก ไม่มีที่เซฟอะ มีบางอย่างอยู่ข้างในนี้ ได้รับกุญแจห้องเก็บเสื้อผ้า Akane มีใครบางคนกำลังมา ต้องรีบซ่อนแล้ว ทิ้งตะเกียง ทิ้งตะเกียง ทิ้ง ทิ้งไงอะ ทิ้งยังไงอะ อ้าย เดี๋ยว เดี๋ยว ทิ้งตะเกียงไง ทิ้งไม่เป็นอ่ะ ทิ้งยังไงอ่ะ drop ไปดีกดแม่งมวยหมดนี่แหละ drop ลงไป drop ยังไงอะ drop ไม่เป็น ชิบหายแล้วกู drop ไงวะ drop ยังไงอะ drop ไม่เป็นอะ drop ไม่เป็นอะทำไงอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะทำไงอะทำไง เอ้ยซ่อนได้ซ่อนได้ ไปแอบในหีบเลยแอบ ฉันไม่ซ่อนในนี้หรอกด้วย แอบตรงไหนก็ได้แอบไปเถอะแอบแล้ว เอ้ยตัวอะไรอะ What the มันคืออะไรอะ ใครอะ กลับไป save กันได้ไหม มีอยู่แล้ว กลับ save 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 อันนี้มันคำแนะนำ save save ไปหนึ่ง save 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 โอเคสำหรับตอนนี้ part 1ก็ขอจบไปก่อนนะคะ ไว้เจอกัน part 2โอเค บ๊ายบาย